สวัสดีจ้าเจลลี่ปลาทองเองนะ วันนี้นะจ๊ะ วันนี้เจเจ มีผู้ใหญ่ใจดีส่งนี่มาให้ ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วว่านี่คืออะไร นี่ลอย นี่ สมุดภาพ Genshin Impact ค่ะ อันนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้ของเวอร์ชันภาษาไทยนะทุกคนนะ ในหนังสือเวอร์ชันภาษาไทยและก็ในเวอร์ชันภาษาจีนเรามาดูความแตกต่างกันก่อนอื่นเลยในปกนะคะ สองเล่มนี้คมชัดเหมือนกันทั้งคู่นะเป็นกระดาษด้านเนาะพอเปิดไปหน้าแรกป้าบเหมือนกันเป๊ะวอตหน้าแรกเปิดมาก็จะเป็นโปสเตอร์ยาวนะคะของเกาะแอปเปิลปีแรกโดยที่ภาษาจีนก็จะมีเหมือนกันเนาะแล้วก็พอเปิดเข้าไปอีกสักเล็กน้อยข้างในนะก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือเป็น สารบัญแนะนำตัวละครการเดินทางโลกกว้างและความทรงจำในวันเฉลิมฉลองนะคะสำหรับบทแนะนำตัวละครก็จะเป็นนี่เลยแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะสำหรับน้องลูมีนและเดินทางจากต่างโลกผู้ถูกเทพปริศนาพระพี่น้องร่วมสายเลือดเพียงหนึ่งเดียวจึงจำใจต้องออกเดินทางเพื่อตามหาเทพทั้ง7มี vision มีอะไรบอกเรียบร้อยนะจ๊ะนี่แล้วก็มาเป็นไปมอนคุณจีนเรียงไปเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเปิดข้ามๆนะเพราะไม่อยากจะแบบว่าทำให้ทุกคนแบบหมดเซอร์ไพรส์นะมีคุณยูล่าแล้วด้วยนะมีเซียวเห็นไหมแล้วก็เห็นไหมอย่างคุณเซียวก็จะเป็นฉันจะปกป้องเธอแต่อย่าได้เข้าใกล้ฉันอย่าได้ขวางทางฉันไม่เช่นนั้นเธอจะต้องเสียใจ ดุดันเวอร์แล้วถ้าหากว่าเปิดแบบเร็วๆไปนี่ลักษณะของกระดาษของแต่ละบทจะเหมือนไม่เหมือนกันนะก็คือบทที่เป็น character ก็จะเป็นสีขาวส่วนบทที่เป็นเหมือนกับ artwork ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานะคะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นภาพ artwork ภาพ artwork ต่างๆนะของแต่ละ patch นะ อุ้ยมีจีบิด้วย ส่วนหลังๆนะคะพอหมดตรงส่วน artwork ตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเป็น artwork พิเศษนี่ artwork พิเศษ ที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ artwork พิเศษที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นซึ่งเราก็จะไม่ให้เห็นเช่นเดียวกันว้ายตายแล้วแล้วก็เป็นนี่เลยค่ะภาพวาเลนไทน์ เนี่ยบางภาพคุณอาจจะไม่เคยเห็นนะเพราะนี่ก็ เป็นภาพ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดของแต่ละตัวละครในแต่ละปีเขาก็จะระบุไว้นะจ๊ะถ้าว่าใครแบบว่าอยากจะสะสมอยากบอกว่ามันคุ้มค่าเวอร์เวอร์เลยเว้ยมันคุ้มค่าเวอร์เวอร์จริงๆเพราะว่านอกจากจะมีตัวละครต่างๆให้เรารับดูด้วยเนี่ยมีเห็นไหมมี costume มีทุกอย่าง นี่มี artwork ที่พิมพ์ได้คมชัดมากๆมากๆเหมาะแก่การเก็บสุดๆเนาะสำหรับเวอร์ชันภาษาจีน มีความแตกต่างของเวอร์ชันภาษาไทยไหมต้องบอกว่าตั้งแต่ดูตรงนี้มานะ เหมือนกันมีความเหมือนกันมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะมีความเหมือนกันมากๆเลยก็จะอย่างหน้าคุณเซียวเมื่อกี้นะคะก็จะมีเป็นแม้ประวัติเล็กน้อยพร้อมกับ คำพูดของเขาซึ่งก็แปลไทยไปแล้วในเวอร์ชันภาษาไทยนะดังนั้นถ้าหากว่าใครพลาดเวอร์ชันภาษาจีนแล้วรู้สึกว่าอยากจะเก็บสะสมGenshin Impact Art Book ตัวนี้ เนาะตอนนี้สามารถหาซื้อได้แล้วในเวอร์ชันภาษาไทย หลังจากเปิดดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความต่างมากมายไม่ต่างกันเลยมากกว่าคือลักษณะคุณภาพการพิมพ์ก็ชัดเจนเข้ม ไม่ใช่เข้มสิต้องบอกว่าก็ชัดเจนคมชัด เช่นเดียวกันการจากวางหน้ากระดาษก็เรียกว่าถอดแบบมาจากเวอร์ชันภาษาจีนเลยนะก็เรียกว่าถอดของ original มาได้อย่างดีแล้วก็แปลได้ดีมากๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจเป็นเจ้าของ Genshin Impact Art Book เล่มแรกนะคะ Volume 1 ในเวอร์ชันภาษาไทยสามารถสั่งซื้อได้แล้วในลิงก์ข้างล่างนี้เลย ลิงก์ข้างล่างนี้เลยในราคาเพียง 1,350 บาทเท่านั้น แล้วเราก็จะได้ทั้งชิกิชิแล้วก็โปสการ์ด PVC เฉพาะในรอบพิมพ์ครั้งที่ 1 เท่านั้น ยังไงก็รีบไปตามกันนะจ๊ะ